เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งครับกับ Chonny Slowpoke ครับวันนี้ Sun Moon Update episode สองนะครับจะพาทุกคนมารู้จักกับ solgaleo นะครับ solgaleo ครับเป็นโปเกมอนธาตุเหล็กนะครับกับธาตุพลังจิตครับส่วนสูงนะครับ สามจุดสี่ เมตรครับน้ำหนัก สองร้อยสามสิบ กิโลกรัมส่วน stat นั้นยังไม่มีการระบุนะครับท่าไม้ตายนะครับที่เห็นในคลิปนะครับเรียกว่า Sun Steel Strike นะครับ Ability ของ solgaleo นั้นเรียกว่า Full Metal Body นะครับ สามารถป้องกันการลดค่า status ต่างๆจากศัตรูไม่ว่าจะเป็น Ability หรือว่าเป็นท่าที่ใช้ลดค่า status ของเรานั่นเองครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ solgaleo นะครับยังมีอีกฟอร์มหนึ่งนะครับชื่อว่า Radiant Sun Face นะครับ ซึ่งภาพนั้นได้ถูกเปิดเผยออกมาบนนิตยสารเกมนะครับฉบับหนึ่งนะครับส่วน ability หรือว่าส่วนสูงหรือแม้แต่ธาตุนะครับไม่ทราบว่าจะเปลี่ยนหรือเปล่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรระบุมาแน่ชัดนะครับแต่จุดสังเกตที่เราสามารถเห็นได้ชัดนะครับนั่นก็คือมันจะมีวัตถุคล้ายๆก้อนหินนะครับที่ล้อมรอบเจ้า solgaleo อยู่นั่นเองก็ไม่รู้ว่าอันนี้จะเป็นคำใบ้หรือเปล่าก็ยังไม่ทราบนะครับยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปครับถ้าสมมุติว่ามีแล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันอีกรอบหนึ่งนะครับตำนานของเจ้า solgaleo นะครับมันได้ถูกเรียกว่าสัตว์ที่กลืนกินพระอาทิตย์นะครับตั้งแต่ยุคโบราณเจ้า solgaleo นะครับได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นทูตแห่งพระอาทิตย์นะครับมันคือสัญลักษณ์ของการกราบไหว้ต่อดวงอาทิตย์ครับผู้คนมักจะเรียกมันว่าสัตว์ที่ดูดกลืนพระอาทิตย์เข้าไปในตัวของ solgaleo นะครับเต็มไปด้วยพลังงานครับซึ่งพลังงานพวกนี้นะครับมันก็จะถูกเปล่งออกมาเป็นแสงนะครับนั่นหมายความว่ามันพร้อมที่จะต่อสู้กับศัตรูที่ได้เข้ามารบกวนมันแล้วตำนานยังกล่าวต่ออีกว่าตรงแผงคอนั้นหมายถึงสัญลักษณ์ของพระอาทิตย์ท่าไม้ตายของเจ้า solgaleo นะครับเรียกว่า Sun Steel Strike นะครับโดยเวลาที่มันใช้นะครับมันจะวิ่งเข้าใส่ศัตรูครับแล้วก็พลังทำลายล้างนั้นนะครับจะเท่ากับการพุ่งชนของอุกกาบาตหนึ่งลูกเลยนะครับและสิ่งที่น่าสนใจก็คือลอนี้ได้บอกว่าท่านี้นะครับจะไม่คำนึงถึง ability ของศัตรูเลยครับนั่นอาจจะแปลว่าท่านี้นะครับอาจจะมีผลคล้ายๆ ability ที่ชื่อว่า Bow Breaker ก็เป็นได้ครับเอาละครับก็จบกันไปแล้วครับสำหรับข้อมูลของเจ้า solgaleo นะครับถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับรับรองว่าเราจะเอามาอัปเดตให้ทันทีก็หวังว่าจะคงจะถูกใจสาวกของเจ้าสิงโตพระอาทิตย์นี้ไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้าครับส่วนตอนหน้าจะเป็นตัวอะไรนั้นขอให้ติดตามชมดีๆนะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ